สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งตอนนี้นายกเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่าพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้แล้วนะคะสำหรับการประชุมเมื่อวานนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียนและการดำเนินการในภาพรวมที่จะรองรับการใช้งานของประชาชนแล้วก็ร้านค้าโดยมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการรวมถึงการลงรายละเอียดเงื่อนไขของการรับสิทธิ์แล้วก็มาตรการป้องกันการทุจริตการเรียกเงินคืนให้ชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับโครงการ ดิจิทัล Wallet คือโครงการใหญ่ของภาครัฐที่จะเติมเงินกระเป๋าพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่เกี่ยวกับเรื่องทำให้ใช้เวลาดำเนินการมายาวนานนะคะแต่รับรองว่าพี่น้องไม่ต้องคอยเก้อแน่นอนนะคะนั่นก็คือในเรื่องของเงิน ดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดเราก็มีเงื่อนไขรวมถึงวิธีการลงทะเบียนแล้วก็ซื้ออะไรได้บ้างไม่ได้บ้างมาแจ้งให้กับทุกท่านนะคะซึ่งทางกรุงเทพธุรกิจก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัลซึ่งได้เกาะติดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีซึ่งแถลงภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัล Wallet นะคะก็ได้ข้อสรุปโครงการว่ารายละเอียดที่ชี้แจงทำให้กระจ่างขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเภทสินค้าหลายๆอย่างและก็มีการมอบหมายให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้แถลงข่าวนะคะซึ่งสำหรับนายจุลพันธ์ก็ได้มีการออกมาชี้แจงในเรื่องของการประชุมนโยบายโครงการเติมเงิน ดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทว่ายังคงเงื่อนไขเดิมและหากมีคนลงทะเบียนน้อยกว่าก็จะใช้งบประมาณในการบริหารจากปี สองห้าหกเจ็ด และ สองห้าหกแปด ซึ่งก็คาดว่าจะเพียงพอในการดำเนินตามกรอบงบประมาณนะคะซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่งบกลางไม่ได้จำกัดก็ได้โดยเงื่อนไขสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเงินดิจิตอลผ่านแอปทางรัฐนะคะนั่นก็คือจะต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด และเด็กที่มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่มีเงินฝากในบัญชีเกิน ห้าแสน บาทถึงแม้จะเป็นเงินที่พ่อแม่ออมให้ลูกก็ตามนะคะก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่มีรายได้แล้วก็เกณฑ์ในเรื่องของการรับเงินดิจิตอลอีกหนึ่งเกณฑ์ที่เขาใช้ก็คือเรื่องของบัญชีเงินฝากในธนาคารที่ระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าใครก็ตามที่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทจะถูกตัดสิทธิ์แน่นอนส่วนในเรื่องของเกณฑ์รายได้นะคะตรงนี้เขาวัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรปี สองห้ ห้าหกหก ซึ่งสิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ทำให้ใช้เวลาดำเนินการมายาวนานนะคะ แต่รับรองว่าพี่น้องไม่ต้องคอยเก้อแน่นอนนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของเงินดิจิทัล
จ่ายไปนะคะ ก็คือไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง ส่วนในเรื่องเงินฝากก็อย่างที่บอกค่ะ เขาจะนับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทที่รวมกันทุกบัญชี ทั้งในส่วนของธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ เช่น บัญชีเงินฝากประจำ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝาก เงินฝากกระแสรายวัน แต่เขาจะไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ สลากออมสิน หุ้นพันธบัตรนะคะ โดยเขาจะนับรวม
จ่ายไปนะคะ ก็คือไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง ส่วนในเรื่องเงินฝากก็อย่างที่บอกค่ะ เขาจะนับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทที่รวมกันทุกบัญชี